วันนี้ก็อยู่กับปลื้มเกมเมอร์ไทยแลนด์นะวันนี้ก็จะมา สอนไอ้สัตว์นี่ เออสอนนำเออ รูป โปรไฟล์หน้าปก YouTube นะครับก็คือ Google Plus นั่นเอง เยับ เออเข้ากดอันนี้เนี่ยผมได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ จากรูปนี้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนกัน นี่ออกอ้าวก่อนอื่นคุณต้องมีแอปนี้ครับนี่ครับ ฝาควยเอ้ย ฝาหาอะไรเนี่ย ก็เข้าไป เข้าไปที่ Play Store นะครับพิมพ์ฝาควยเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ติดปากกันฟา E C A Q ป่าวะ อ่าใช่ E Q อ่าผมไม่ได้ติดตั้งไว้แล้วนะครับ นับไปดูรูปกันนะครับ ก็สามารถทำเป็นตัวละครในลูฟี่ได้นะครับ นี่ครับ มีอะไรหมดเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปเลยนะครับ อืมโหลดมาเสร็จก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ย กดเข้าไป อ่า ค่าผู้หญิงก็กดโกนะผู้ชายกดบอยครับแต่ของผมผู้ชายครับคงไม่เป็นกระเทยแล้วครับ แนะนำอันสุดท้ายเลยครับถ้าใครอยากได้อันสุดท้าย perfect อืม นี่ครับ เลือกได้นะครับ ในวันพีซก็มี ลูฟี่โซโล ชอปเปอร์ ซันจิ อันนี้ใครไม่รู้อ๋อยูซบ นามิโรบินแฟรงกี้ลูป เอส เชงคูด บีหก แล้วก็ตัวสุดท้ายเคยดูแล้วแต่จำไม่ได้นะ มาแต่งกันเองดีกว่านะผมจะแต่งเอง อืมเลือกผมแบบเท่ๆดีกว่า อืมอืม อืมผมนี้เนี่ย อืม อันนี้ คิ้วเอออันที่สองแล้วกันเท่ดิ ตามไม่ต้องก็ใส่แว่นครับ อืม ถ้าใส่แว่นแล้วก็ทำรูปเออเก๊กหล่อนะ แบบเป็นนี้เดียวนะ ให้เอาอันนี้ หรือไม่ก็อันนี้ แต่ผมจะเอาอันนี้ นะนี่แว่นนะ แว่นแว่นแว่นผมเอาอันนี้ดีกว่า เสื้อผ้า แบบเป็นนักแคชเกมหน่อย อืม มีแบบบอยแบนด์ด้วยนะ เนี่ยแบบบอยแบนด์ มีเอ็มแบบพวกไปเก็บไข่เก็บขี้ด้วยนะ อืม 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 ขออภัยด้วยนะ เป็นหวัด หมวกที่สำคัญก็คือนะครับ ใครจะเอาอันไหนก็ได้นะ แต่ผมว่าอันเนี้ยดี มือครับ โอ้โห มีทุกอย่างครับ นี่ โอ้โห โอ้โห จะเยอะไปไหน อืม อืมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าผมบอกอันเนี้ยไปนะครับ เนี่ย อันเนี้ย บอกอันนี้ไปให้ใส่ปากอันนี้นะครับ เนี่ย ให้ใส่ปากอันเนี้ยเนี่ย เนี่ย ปากอันเนี้ย อืม หรือจะใส่แว่นอันนี้ก็ได้นะครับ แว่นมือเดียว มันจะได้ไม่มองไม่เห็นโลกตา อืม มีรูปโคยด้วยนะ อ้อพื้นหลังครับ ไม่สำคัญนะครับ พื้นหลังไม่สำคัญ แต่ก็เลือกมาอันหนึ่งครับ ไม่สำคัญแล้วมึงจะเลือกมาทำไมวะเนี่ย เออ อันนี้ไม่ต้องเลือกนะ มันเป็น คอนเซปต์ของไอ้เหี้ยต่ำนะครับ โอ้ล้อเล่น ที่หรือจะใส่ อะไรไปก็ได้นะครับ ภาษาอังกฤษแบบ โอ้โห มีภาษาญี่ปุ่น ญี่ปุ่น จีนห่าอะไรด้วย อ่ะ ดังนั้นอ้อก็กด save ครับ ข้างบนนะเนี่ย ตรงที่สีขาวๆมันติ๊กอยู่นะ อ่ะ กดเข้าไป นะ save แล้วออกเลยครับ
ครอบครัวไว้ที่เกาะมนุษย์เบื้องหลัง ลูกกับเมียฉัน จะสบายดีไหมนะ สักวันฉันจะต้องได้กลับไปหาแน่
อืม
แต่สำหรับอดีตทาสถ้าถูกจับได้ก็จบ เพราะงั้นไม่ว่าจะอยากหรือไม่อยาก ฉันก็ต้องอยู่บนเรือไปจนตายนั่นแหละ เออปุตตะขอโทษนะคือฉันไม่ได้พูดเพื่อทำถุงนายสักหน่อย
นี่ครับแล้วก็ เข้าไปที่ Google Plus
แม้ไม่เป็นปลาที่
Google Plus นะครับ Plus
ก็ถือ นึกไม่ถึงเลยว่านายจะเสียท่าได้ถึงขนาดนี้ อาวอที่ถูกส่งไปขังที่
อืมอืม
วันก่อน เป็นแค่ระดับล่าง
เออกดเนี่ยครับมันจะมีปุ่มกลับปุ่มกลางนะครับปุ่มกลางนี้ไว้กดออกนะแล้วก็ปุ่ม ล่างล่างล่างนะครับ แก้ไขรูปโปรไฟล์ รูปของคุณ แล้วก็ นี่ครับอันไหนครับ อ้าวเอาละอันไหนวะ อันไหนที่เซฟไปวะ
เจ็ดเทพโจรสลัด
เมื่อกี้กูเซฟไปแล้วนี่วะ อ๋อโหลดอยู่ เนี่ยครับอันนี้เลยครับ พอดีเลยครับ ไม่ต้องตัดเลยครับ อืมหายไปนี่มาแล้วครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์นะครับใครเม้นเม้นแรกนะครับผมจะทำให้ตัวหนึ่งนะครับ ไปให้ในเฟซนะครับ
ข้ารู้เรื่องที่เจ้าถูกทาบทามแล้ว
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้นะครับอ่า subscribe กด กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ